Unlock Digital.
ถ้าพูดถึงคำว่า Streaming เด็กยุคใหม่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างจากการใช้งานสื่ออินเทอร์เน็ตในแต่ละวัน ส่วนวัยผู้ใหญ่ขึ้นไปคงมีส่วนน้อยที่จะรู้จักกับคำว่า Streaming ในอดีตการถ่ายทอดสดต่างๆจะผ่านโทรทัศน์ทั้งหมด เช่น ถ้าคุณต้องการดูเวทีประกวดอะไรสักเวที ก็ต้องรอช่วงเวลาถ่ายทอดสดจึงจะดูได้ แต่พอในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันมากขึ้น การถ่ายทอดสดจึงทำได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน ย้อนไปในยุคแรกๆที่มีอินเทอร์เน็ต คุณจะต้องเสียเงินเพื่อเข้าไปดูการถ่ายทอดสดในอินเทอร์เน็ต ลักษณะคล้ายกับการวิดีโอคอล ซึ่งอาจจะแบ่งไว้เป็นห้อง ให้ผู้ใช้งานเลือกเข้าไปชมในห้องที่เราสนใจ แต่การถ่ายทอดสดในยุคนี้จะมีเพียงคนกลุ่มเล็กๆเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงได้ ต่อมาเมื่อมีเว็บไซต์ YouTube การทำสื่อวิดีโอจึงเริ่มแพร่หลายมากขึ้น โดยในช่วงเริ่มต้นของ YouTube วิดีโอส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นการนำมาลงย้อนหลัง คือผ่านกระบวนการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงจะนำมาลงไว้ในเว็บไซต์ ไม่ได้เป็นการถ่ายทอดสดเหมือนในปัจจุบัน ดังนั้นถ้าจะอธิบายความหมายของคำว่า Streaming บนโลกออนไลน์ให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือการส่งสัญญาณภาพและเสียง ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ เพื่อให้เข้าถึงสื่อหรืออุปกรณ์ที่หลากหลายมากขึ้น สามารถเพิ่มจำนวนผู้ชม และสร้างโอกาสทางธุรกิจได้เป็นอย่างดี ความจริงแล้วการ Streaming ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิดีโอเสมอไป เพราะมัลติมีเดียทั้งหมดสามารถใช้หลักการ Streaming ได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างการฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันในยุคนี้ ก็ใช้หลักการของ Music Streaming คือเป็นการฟังเพลงผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่เราไม่จำเป็นต้องโหลดเพลงนั้นมาเก็บไว้ในเครื่อง ซึ่งการฟังเพลงในลักษณะนี้กำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มคนยุคใหม่ ที่มีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่เป็นประจำ สามารถลดการละเมิดลิขสิทธิ์ลงได้ระดับหนึ่ง เนื่องจากในบางแอปพลิเคชัน จะอนุญาตให้เราดาวน์โหลดเพลงที่ชอบลงมาไว้ฟังที่เครื่องได้แบบออฟไลน์ แต่ก็ไม่อนุญาตให้นำไปส่งต่อ จะต่างจากไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ที่ส่งต่อให้กันได้ไม่จำกัด ในวงการเกมออนไลน์ก็ใช้หลักการ Streaming ถ่ายทอดสด เพื่อให้คอเกมเข้ามาดูได้แบบเรียลไทม์เช่นเดียวกัน ซึ่งเกมเมอร์บางคนมีท่วงท่าลีลาในการเล่นเกม ประกอบกับการบรรยายระหว่างเล่นน่าสนใจ จึงทำให้มีผู้ติดตามจำนวนมาก ก่อให้เกิดเป็นอาชีพสตรีมเมอร์ขึ้นมา จะเห็นได้ว่าจุดเด่นของการ Streaming คือการเข้าถึงได้ง่ายจากอุปกรณ์หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ด้วยเหตุนี้จึงทำให้การ Streaming บนโลกออนไลน์ได้รับความนิยมมากขึ้น เพราะมีผู้ชมเข้าถึงการ Streaming จากหลากหลายที่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการถ่ายทอดสดออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่สามารถเลือกใช้กับงานและกิจกรรมได้หลากหลาย สำหรับในอนาคตอันใกล้นี้ไม่แน่ว่าการ Streaming อาจสร้างมิติใหม่ๆในการรับชมการถ่ายทอดสดได้มากขึ้นกว่าเดิมก็เป็นได้ เพียงแต่เราอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกฝน เรียนรู้ เพื่อให้ได้ไอเดียที่สร้างสรรค์ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานเท่านั้นเอง